โอ้โห บรรยากาศอย่างน่ากลัว กดอะไรได้บ้างเนี่ย อุ้ย อุ้ย ตกใจ เอ้ย เอาไปเอาไป โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะคะ อยู่กันในเกมแกนนั่น เฮ้ย แกนโน่น เฮ้ย แกนนี่ เฮ้ย ถูกแล้ว หัดเล่นมุก โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลย
เป็นโหมด easy แล้วกัน ไม่ด่ากันนะ <laughs> เล่นไม่เป็นกลัวผี โอเค ไปกันเลย
โอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ห้องคนเดียวนะ ถ้า โอ้ย เสียง ถ้าโดนนี่ เลิกเล่นเลยอะ กลัว ที่จริงมีแผนจะเล่นเกมผีตั้งแต่ลงคลิป Among Us แล้วนะ ถ้าใครได้ดูคลิป Among Us เนี่ย ถือว่าเป็นแบบสมาชิก ยุคบุกเบิกของช่อง อะไรเนี่ย Leave this house รีบออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ มีห้องด้วย กูหลบก่อน เอาแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ไม่ไม่ โอ้ยกลัว ในนี้ไม่มีอะไรนะ อะไรวะเนี่ย A part of shotgun ต้องประกอบช็อตกันหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ จะไปทางไหนดีวะ ตั้งใจจะจูกนะ ถ้า Granny เข้ามา เพิ่มเสียงก่อน ว้าย มาแล้ว
ปัง
ไม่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  ไปออกไปโอ้ยมันเจ้า โอ้ยหมด easy เนี่ย อุ้ย เสียงกิ่งว้าย อ้ายกลัวกลัว ลบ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  เฮ้ยเฮ้ยอู้หูเสียงหัวเราะ เอ้ยกลัว เสียงเงียบไปแล้วนะ ก็เรามาอยู่ในโรงรถนะ มีรถคันหนึ่ง ประกอบ shotgun ตรงนี้ โอเค มันประกอบ อุ้ยในนี้ด้วยเปล่าพาเรา shotgun เอาไปยิง Granny นะ โอเค เหลืออีกหลายส่วนเลย ยายเหมือนทันเวลาเราจุกอะหรือว่าเราจุกเร็วเกินนางเลยหันมาอีกข้าง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ้าว อุ้ย <laughs> เสียงยายหัวเราะ เชียร์เชียร์เข้าไป เข้าไป โอ้ยทำไมมันกดดันอย่างนี้วะเนี่ย ตอนนี้เรากำลัง หมอบเข้า มาที่ไหนสักที่หนึ่งนะ ตรงนี้ ต้องใช้ ที่ขันอะ เสียงคุณหลบก่อน <laughs> จะไม่พยายาม โอ้ โอ้ย ตามหลังได้ไหม ตามหลังเขาจะรู้ไหม เอาหันซ้าย หันขวา โอเค เฮ้ย กับดักหรือเปล่า ดีนะเห็น แล้วจะออกยังไงวะเนี่ย แสดงว่าเขารู้ว่าเรามาตรงนี้หรือเปล่า เขาถึงวางกับดักไว้ เห็นถังตรงนั้นไหมท่านผู้ชม ถังอะ ถังตรงนั้น คือเล่น Resident Evil 4 มาบ่อย เห็นถังแล้วกำลังจะเอามีดไปฟัน นึกขึ้นได้ว่าคนละเกม โอเค ถ้า Granny วางกับดัก Granny ก็เข้าไม่ได้สิ ใช่ พอเข้ามาไม่ได้ ก็ อุ้ย มีข้างล่างด้วยเหรอ เราก็เพิ่ง เรา <laughs> จำชั้นไม่ได้หลงบ้าน ผ่านไป โอเค นี่จะ save key ตรงนี้มีห้องว่าง ห้องว่างให้เช่า มีใจหมด จดหมาย แฮ่ เพิ่งหัดเล่นมุกนะ
เห็นอะไรแดงๆเด้งขึ้นมาในเกมแสดงว่าเมื่อกี้ เราตัดคลิปเมื่อกี้ไปเพราะว่าคลิปเมื่อกี้มันติดติดขัดขัดๆก็เลยอ่ะคลิปนี้ต่อเนื่องกัน โอเค This is my fifth day in this house. 5 วันแล้วที่ฉันอยู่บ้านหลังนี้ She chases me wherever I go. เธอไล่ล่าฉันในทุกๆที่ที่ฉันไป ฉันเจ็บปวดไปทั้งร่างกาย สิ่งเดียวที่ฉันจำได้ตอนที่ก่อนที่จะตื่นมาที่นี่ คือระหว่างที่ฉันขับรถ อยู่ดีๆรถก็เกิดดับกระทันหัน พังกระทันหันนะ ก็ดับมาแหละ ฉันลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถของฉัน ทันใดนั้นก็มีบางคนตีฉัน
ที่หัว
บรรทัดนี้ไม่ค่อยแน่ใจ ฉันมันตัวอะไรวะเนี่ย ฉัน
ฉันพยายามเปิดประตูแต่ละบาน แต่มันก็เปิดไม่ออกสักบาน แล้วทำไมเธอถึงทำอย่างนี้ล่ะ ฉันหวังว่าจะไม่มีใครเจอประสบการณ์แบบฉัน แล้วต้องมาเอาตัวรอดแบบฉัน ถ้าใครมาอ่านกระดาษที่ฉันเขียนไว้นี้ โอเค ก็เชิงแบบว่าถ้าใครมาอ่านกระดาษอันนี้ก็อีนี่มันบ้าแล้ว นี้ แล้วข้างล่างตรงนี้มีอะไรเนี่ย
I see you.
I see you. <laughs> ไม่โอเค อุ้ย ตกใจนะ ตกใจ โอเค Granny น่าจะเข้ามาทางนี้ได้ ตรงนี้มีกระดิ่ง ก็อย่าไปโดนมัน ตรงนี้หลบได้ แล้วก็ตรงนี้ต้องใช้กุญแจ อุ้ย
Surprise, motherfucker.
ว้าไม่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 